เมื่อไหร่จะกลับเมืองไทย สมศรีเมื่อไหร่จะกลับเมืองไทย เพื่อนๆเจอคำถามนี้บ่อยมาก สวัสดีนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะคะ เอาเป็นแบบว่าเราอยากจะตอบแบบให้สบายใจทั้งสองฝ่าย กลับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะ เห็นเรากลับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเมืองไทยหรือเมืองนอก ไม่ว่าจะทุกที่ ถ้าเราอยู่แล้วเรามีความสุข เราก็อยากอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ ยิ่งตอนนี้เราอยู่ที่นี่นาน เรายิ่งรักความเป็นอยู่ รักสิ่งแวดล้อม ชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราอยู่รอบตัวเรา ยิ่งอยู่ไปอายุก็เริ่มมากขึ้น ในหัวก็คิดนะคะว่าถ้าวันหนึ่งเรากลับไปอยู่เมืองไทย เราจะไปทำอะไรเพื่อนๆคะ เราจะไปทำอะไร สวัสดิการเราก็ไม่มี เงินทองเราก็ไม่มี ถ้าเราไม่รวยจริงๆน่ะเพื่อนๆ เรากลับไปเราลำบากแน่ ถึงว่าจะอยู่เมืองนอก ถึงว่าจะอยู่ในประเทศที่บอกว่าเจริญแล้วพัฒนาแล้ว แม่สมศรีก็ไม่ได้บอกว่าประเทศไหนนะคะ แต่ว่าประเทศนี้ที่แม่สมศรีอยู่ ถ้าแก่ตัวไป เขาก็มีเงินเลี้ยงเลี้ยงชีพให้ มีบำเหน็จ มีบำนาญให้ ถึงจะไม่ได้มาก แต่รัฐบาลของเขาไม่เคยปล่อยให้ ประชากร ประชาชนใน ใน ในประเทศของเขาได้อดอยากนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการอยู่การกินอาหาร หรือว่ายารักษาโรค เวลาไปหาหมอ เขาก็ดูแลรักษา ก็ยังว่าล่ะค่ะเพื่อนๆ ถ้าแม่สมศรีกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่เมืองไทย ข้อที่หนึ่งเลย เราไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ถ้ากลับไปเราไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วถ้าเราไปอยู่กับแม่ แม่ก็มีทั้งพี่ทั้งน้องทั้งญาติญาติ นี่แหละค่ะ มันเป็นปัญหาหลักที่จะตามมา เราจะมีความสุขไหม แต่ว่าบอกเลยนะคะว่าถ้าอยู่เมืองนอก อยู่ในประเทศนี้ที่แม่สมศรีอยู่ตอนนี้ ถ้าตอนนี้แม่สมศรีมีลูก ถ้าแม่สมศรีไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง เราไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐ หน่วยงานรัฐจะช่วยเหลือเราเป็นเป็นเคสแรกๆ ยิ่งถ้าเรามีลูกด้วยนะคะ จะช่วยเหลือเราแบบอยู่ในเคสที่สูงมาก ในเคสแรกๆเลย หาบ้านพักให้ หาบ้านพักฉุกเฉินให้ อ่า เงินมีไหม ทางรัฐก็จะช่วยเหลือทางด้านนี้นี่แหละค่ะ การที่ว่าเป็นความคิดส่วนตัวของแม่สมศรี เพราะว่าถ้าแม่สมศรีกลับไปเริ่มใหม่ที่เมืองไทยกลับไปเริ่มจากศูนย์ที่เมืองไทย บ้านก็ไม่มีทางรัฐจะช่วยเราไหม ใช่ไหม แต่ถ้าเราอยู่ที่นี่นะคะ นี่แหละค่ะเป็นอ่าเป็นเป็นข้อแรกๆที่ทำให้เราคิดว่าเอ๊ะเราจะย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยดีไหมสำหรับคนที่บอกว่าไม่อยากให้เกิดดราม่านะคะนี่เป็นแค่ความคิดส่วนตัวเพราะว่ามีเพื่อนๆมีญาติๆเวลาโทรกลับบ้านแกจะชอบถามว่าเมื่อไหร่จะมากลับมาอยู่เมืองไทยสักทีเพื่อนๆคะขนาดคนที่ถามเรายังไม่อยากอยู่เมืองไทยเลยยังอยากจะออกมาอยู่ประเทศอื่นก็ว่ากันไปแต่นี่ชอบถามเราว่าเมื่อไหร่จะกลับไปอยู่เมืองไทยคือบางทีเราก็ยังไม่รู้สึกว่าเรายังไม่ถึงจุดอิ่มตัวที่เราอยู่ในประเทศที่เราอยู่เรายังมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ให้เราได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะเพื่อนๆค่ะเพราะเราก็อยู่ที่นี่เราไม่ได้ลำบากขัดสนอะไรแต่ชีวิตมันเป็นความไม่แน่นอนเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าบั้นปลายชีวิตเราจะกลับไปอยู่ที่เมืองไทยไหมเรายังไม่รู้เราก็ยังให้คำตอบแกยังไม่ได้ทุกครั้งที่แม่สมศรีโทรกลับบ้านหรือโทรหาญาติคนนี้แกจะชอบถามเราตลอดว่าจะย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยเมื่อไหร่ลูกจะมาด้วยไหมสามีจะมาด้วยไหมแกจะชอบถามคำถามซ้ำๆแบบนี้แล้วทำให้แม่สมศรีมานั่งคิดมานั่งคิดทบทวนตัวเองนะคะว่าเอ๊ะถ้าเรากลับไปแล้วเราจะไปทำอะไรเราจะไปทำอะไรกินเราจะไปเริ่มใหม่เหรอเราจะไปเริ่มจากศูนย์ใหม่เหรอในเงินที่เราเก็บสะสมมาถ้าเราไปเริ่มจากศูนย์ที่นู่นกับการที่เรามาเริ่มนับสิบเอ็ดในตอนนี้จะไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมคะเพื่อนๆคะมันเป็นอ่าความคิดที่แบบว่าวนเวียนอยู่ในหัวนี่แหละค่ะว่าเอ๊ะตกลงเราแก่ตัวมาเราจะต้องกลับไปอยู่เมืองไทยเหรอถ้าเราอยู่ที่นี่มันก็ชีวิตการใช้ชีวิตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ยังดีกว่าบ้านเราเยอะยังมีอะไรให้เราเรียนรู้แต่แม่สมศรีก็ไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบั้นปลายชีวิตเราจะกลับไปอยู่ที่เมืองไทยไหมหรือเราจะตายที่นี่อยู่ที่นี่เพราะตอนนี้ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่นานวัน ยิ่งรักประเทศนี้ ยิ่งชอบความเป็นอยู่ที่นี่ เราไม่รู้นะคะว่าคนอื่นจะคิดอะไรยังไง แต่นี่เป็นความคิดส่วนตัวของแม่สมศรีนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตของแม่สมศรีจริงๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ยังตอบไม่ได้ จะอยู่หรือจะไป จะตายที่นี่หรือจะกลับไปตายที่บ้าน ก็ยังไม่รู้ค่ะ